เอกสารมีอยู่บ่เล่ ไทบ้านเฮาว่า มีบ่ มีบ่ เอกสารเฮามีบ่ บ่มีเลยบ่ บ่มีเลยบ่ เออ นั่นแหละ บ่มีเลยนะ อย่าลืมนะครับ อดิศักดิ์ ธานีเนียมเด้อ เป็นคนตั้งฌาปนกิจศพภายในบ้านเอื้ออาทรสกลนครขึ้นมา รหัสไปรษณีย์ 47,000 ถ้าจะพูดก็คือหมู่บ้านเลข 6 เลข 8 เลข 6 1-1 เนี่ย ถึง 478 หลังคาเรือน มีการฝากเงินเข้าที่หมู่บ้านวันละ 10 บาท หรือวันละเท่าไหร่ เสนอไปแต่ก่อน เพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบไว้เป็นยามทุกข์ ยามยาก ยามจน ยามขัดสนจริงๆ กองทุนตัวนี้ อย่าลืมนะครับ และที่นี่ผมอยากจะถามนะว่า ตากกเฮานี่ บ่ได้มีสิทธิ์มีเสียงส่ำพ่อใหญ่ไส้ ชิดชอบบ่ เป็นหยังคือยังเอาพ่อใหญ่ไส้ ชิดชอบ มาเป็นประธาน ขนาดโครงการเราก็ยังบ่รู้เรื่องแล้ว โครงการที่จะบริหารภายในประเทศไทย พ่อใหญ่ชิดชอบ ไส้ ชิดชอบ แม่นบ่ครับ ไทเฮา ไทสกลนครนี่ หมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนี่ อยากจะถามว่า ซุมเฮาเป็นหมาบ่ คันเห็นเป็นหมาก็เอิ้นพ่อใหญ่ไส้ ชิดชอบมานั่งขี้ซุมกูเลียก้นลาวซะ เด้อ แค่นี้ล่ะ เด้อ นามสกุลฤทธิ์ฤาไชย